สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เจ๊ต้อยพาพี่พาน้องมากินเมี่ยงจ้ะ กินเมี่ยง กินเมี่ยงบักหมี่จ้ะพี่น้องจ้ะกินเมี่ยงบักหมี่กินเมี่ยงกระถินอ่อนเนาะจ้ะแต่ว่าบ่มีใบบักยมอ่อนเนาะ ว่าซั่นก็สิได้ครบเบิดคุอย่างอากาศมันร้อนแฮงพี่น้องเอ้ยแดดแบบแดดพอใต้เลยค่ะอากาศร้อน เลยพาพี่พาน้องมากินตำเมี่ยงตำตะไคร้กับข่าใส่กันค่ะกับปรุงชูรสน้ำปลาปลาแดก แล้วก็ใส่บักขามเปียกน้ำจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ตอนปลาแดกมานำค่ะ ใส่ตอนปลาแดกมานำ เพื่ออยากจีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตด้วยจ้ะเลียมืออีกก่อนเอามาพี่น้องเอ้ย เมนู ฮ้อนๆ มันฮ้อนกว่าจ้ะ เหงื่อแตกพับๆ จักสิพาพี่พาน้องกินหยังเนาะจ้ะ อิหยังก็บ่อยาก ขออนุญาตจีกปลาแดกด้วยจ้ะ คันมีข้าวเหนียวกับพ่อปั่นจำด้วยจ้ะ คือสิแซ่บ ตำหลายๆจ้ะ เมนูขึ้นฮอดบ้านเลยค่ะกินเมี่ยง ขออนุญาตเลียมือเด้อ กระดัน พี่น้องเคยกินบ่นอกจากแบบนี้ ตำเมี่ยงนี่เคยกินกันบ่จ้ะ ใส่กระตอนปลาแดก บักมี่หยาบ คันเก็บจากต้นมาใหม่ๆ สิแซ่บ <coughs> โอ้ย บักม่วงก้นซอนจ้ะพี่น้องจ้า บักม่วงแก้วบ้าน หากินยากเลยจ้ะ ก้นซอน สุกบ่คันแฮงนะคะ เจ๊ต้อยมักส่ำนี่ค่ะ นี่หน่วยบ่คันได้ปอก ก้นซอนๆ แบบนี้ เอามากินนำ เวลามันเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ ลืมเอามาให้เบิ่งตอนแรก เผ็ดไว้แล้วลืมจ้ะ ลืมก็ต้องไปเอามาตั๋วของมักเนาะจ้ะ โอ้ย กว่าสิได้กินแต่ละคำเนาะ มีเหี่ยว มันบ่คือในต้นเฮาเนาะจ้ะ หอมคัก คือจั่งมันกระด้านนี่แหละจ้ะ ก็ฉีกออกไหม กินกะแก่ หมากอันนี้กะกะดัน สิกินหยังเนาะจ้ะ มันฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนหลายจนแบบโอ้ พี่น้องเอ้ย จำกำลังขึ้นค่ะ แซ่บครับ กินเมี่ยงนำกินบักม่วงนำจ้ะ ฮักพี่เสียดายน้อง แต่ว่าแก้เผ็ดได้ดีเลยค่ะเบิ่งเนื้อเขานะคะ เฮ้ยพี่น้อง อากาศแบบเนี้ย อากาศได้แต่คน ช็อกได้เลยค่ะ เผ็ดก็กินบักม่วงจ้ะ เซาเผ็ดแล้วก็กินเมี่ยงต่อจ้ะ บางคนเพิ่นก็สิว่าเจ๊ต้อยกินไปเรื่อยๆแหละเนาะจ้ะแต่ว่าบ้านเจ๊ต้อยเขากินเด้อจ้ะแบบนี้ ตำเมี่ยง ชีวิตคนบ้านนอกแต่กี้คนอีสานแต่กี้บ่มีให้เลือกหลายดอกจ้ะมีหยังก็กิน แต่ว่าคันได้ข้าวเหนียวมาจ้ำบ่พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก เสียดายแต่ บักหมี่มันเหี่ยวแหน่จักหน่อย คันบ่เหี่ยวบอกโอ้ยอ่อนซ้อนเลยจ้ะ จีกปลาแดกใส่ แต่งามๆ เผ็ดแล้วจ้ะ กินบักม่วง ฮ้อนๆแบบนี้ไปเล่นน้ำตกเนาะจ้ะ คือสิเข้ากันคัก เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า บ่ไหวแล้วค่ะกินเมี่ยง อันนี้มันหยาบ หยาบค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ เจ๊ต้อยกะ อิ่มแล้วค่ะพาพี่พาน้องมากินเมี่ยงเนาะค่ะ แดดฮ้อนๆจังสิบ่อยากกินข้าวค่ะก็เลยพาพี่พาน้องมากินเมี่ยง สำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยก็อิ่มแล้วค่ะขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะจ้ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า